สวัสดีจ้ะพี่ป้านาอาทั้งหลายวันนี้ป้าอ้อยก็จะพาพี่ป้านาอามาเปลี่ยนบอนซี่ เปลี่ยนกระถางบอนซี่ของป้าอ้อยเนาะเนี่ย ที่ป้าอ้อยผ้าไว้แล้วอันนี้ไม่ได้ผ้าหรอกมันเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยแบบนี้ ป้าอ้อยก็เอามาใส่ในกระถางแล้วให้มันโผล่มาไหม ตอนนี้เขาก็เริ่มโผล่แล้วอันนี้เป็นชิ้นผ้าอันนี้เป็น ลาซี่ซิ่งลาซี่ป้าอ้อยเองนี่ <laughs> ใบแรกป้ายมานิดนึงแต่กาบป้ายเราก็มาดูต่อไปว่าเขาจะป้ายเปล่าอันนี้ลาซี่ซิ่ง แล้วก็ อะไรว่า อันนี้ ไม่รู้อ่ะเนี่ย มีหู้ใต้ใบ ไม่มีชื่อซะด้วยนี่เห็นปะ ผ้าไว้รวมๆกันนั่นแหละแล้วมันก็ ป้ายชื่อให้มั้งไม่ให้มั้ง อันไหนอีกเนาะโอ้แต่อันนี้น่าจะเป็นมัคควานนี่ เนี่ยมันยาวขนาดนี้แล้วจ้ะเห็นปะป้าอ้อยเอาออกจากตู้มาป้าอ้อยก็เลยจะเอามาแบ่งปันก็ดูทีนี้มันยาวและยืดระยะ ก็เลยจะมาแบ่งปันเพื่อนๆวันนี้แต่ว่า ต้องใส่กระถางก่อนจ้ะ เราก็จะตั้งไว้ในบ่อเนี้ยแล้วก็เมื่อบ่อนั้นอะให้มันสวยเมื่อบ่อนั้นแล้วก็เอามาค่ายทีละต้นสองต้นสามต้นก็เลือกต้นไหนสวยก็ค่ายต้นไหนค่ายมันได้ก็เอามาไว้ พอมันสวยอีกหน่อยก็เอาไปค่ายไหมอะไรเนี่ยวนอยู่อย่างนี้เลยจ้ะทำอยู่แบบนี้เนาะทำเรื่อยๆ เหนื่อยก็หยุด นี่ใบก้ามปูก็เก็บมาเองจ้ะนี่ใส่ใบก้ามปูไป มันจะมีเห็นปะมันจะอ้อนนะเนี่ยพออ้อนมาจากตู้อบเมื่อวานนี่แหละบอนที่เราอยู่ในตู้ตะลักเดินดีนะจ๊ะ บอนที่อยู่ในตู้อบมันจะเป็นอย่างนี้แหละเห็นไหมมันก็จะอ้อนระทวยอย่างนี้แหละเราก็ ตอนนี้พอใส่แบบนี้แล้วก็ห้าไม้ค้ำนะจ๊ะพอเสร็จแล้วต้องใส่ไม้ค้ำ เนี่ยเปลี่ยนกระถางเป็นแบบนี้เนาะจะใส่ไม้ค้ำพอค้ำเสร็จเพื่อนๆโอ้นี่มันนี่ใช่ไหมมาขวานมาแตกอันนี้แล้วนะซ่องอันนี้แหละ พอใส่ไม้ค้ำเสร็จพี่ป้านาอาก็ เอามาตั้งในบ่อนี้ร่อน้ำ อยู่ได้สบายบื้อ กระถาง4 นิ้วนี่เก็บไว้ต่อ ต้นที่หนึ่งเราไปแล้วเนาะมัคควานวันนี้ป้าอ้อยเอาออกมาประมาณ100 ต้นเดี๋ยวก็จะ นี่แหละ ปลูกไปเรื่อยๆโอ้โหอันนี้จะแตกลูกแตกล้านมาแล้วอันนี้เป็นดิน ถ้ามันเป็นดินก็เอาออกหน่อย เพราะว่าช่วงนั้นที่ป้าอ้อยไม่ได้ไปห้าใบก้ามปูเองไง ป้าอ้อยก็เลย ใส่ดินมั้งช่วยนี่ตอนนี้เราจะใส่ใบก้ามปูล้วนเพราะว่า ไม่ล้วนเราก็ผสมดินนั่นแหละเพราะป้าอ้อยขูดดินมาด้วยที่โคนใบก้ามปูอ่ะ มันจะได้อันนี้ บอนซี่มันชอบอะไรย่างเวลาป้าอ้อยส่งพี่ป้านาอามันก็จะได้ ไม่หนักมากนี่จ้ะอันนี้ไม่มั่นใจว่าอะไรแต่มันมีหู้ใต้ใบเอาให้มันโตก่อนเนาะไม่รู้ แต่ทรงมันจะเมื่อนไอ้นี้นะ เบญจรงค์น้ำทองยักษ์สุรซ่า แล้วก็อะไรว่าจะป้าอ้อยผ้ายุไอ้ยักษ์สุรซ่าอะไรเนี่ย มันสวยนะอยากซื้อลาซ่าอะไรเนี่ยมันกัดเป็นใบสีแดงนะจ๊ะนี่ แต่อันนี้มีป้ายถ้าอันไหน จำชื่อได้ป้าอ้อยมีป้ายไงอันไหนที่ ไอ้นี่ไม่มีก็คือมันไม่มีป้ายลาซี่ซิ่งในหัวเบลอเลยนะตอนที่นั่นผ้านะจะบอกว่ามันสวยมากเลย มันได้มาต้นเดียวหรือไงก็ไม่รู้เนี่ยเห็นมันต้นเดียวแล้วก็มีหนุมานคว้างคว้าน ยังไม่ได้เอามาเป็นบอนไม้นะหนุมานคว้างคว้าน เป็นไม้กาบ ซี่แดงๆ อ้อยก็มีได้มาซ่องต้น ผ้าไว้ทั้งหมด8 ชิ้นได้มาซ่องต้น อันนี้งาวเจ้าข้างาวเจ้าข้า งาว อันเนี้ยไม่ได้ผ้าหรอกแต่มันยู่ทั่วไปหมดนั่นแหละงาวอะ มันเป็นหัวเล็กหัวน้อยก็เอามาฟังเนี่ยหัวเท่าๆปลายก้อยอะ มันแตกมันจากแม่มันแต่ไหนแต่ไรนั่นนะมั้งป้าอ้อยก็เอามาใส่ๆวะนี่ให้มันเป็นไอ้นี้ งาวนี้ไม่ได้เลยอ่ะต่อไป ทำแบบนี้แล้วจะทำวนๆไปอันนี้น่าจะเป็นลูกไม้ไก่ ที่ป้าอ้อยซื้อเม็ดเข้ามาไงจำได้ปะแล้วป้าอ้อยก็เอามาทำให้พี่ป้านาอาดู อันนี้ อุ้ยอันนี้ใกล้มาเฮส่วนนี่ อันนี้จำได้อันนี้ใกล้มาเฮส่วนจ้ะเพราะว่ามีอยู่ซ่องต้นซ้ำต้นผ้าไว้ ใกล้มาเฮส่วน เก็บก่อน นี่เห็นไหม เดี๋ยวพออุ๊ยอันนี้มีหิ้งปะโอ้ไม่ใช่กิ่งไม้ใส่ไปเถอะ ใกล้มาเฮส่วนนี้เราต้องรีบเก็บ ป้าอ้อยมีไว้กอหนึ่งแต่ไม่ได้ค่ายหรอกจ้ะเอาไว้หน้าบ้านพอป้าอ้อยผ้าเข้าแล้วนี่ไง ดะเนี่ยเขาเพิ่งจะได้มาสามต้นบางชุดนี้แล้วก็ยังอยู่ในนั้นอีกมันทยอยขึ้นมาเรื่อยๆ เดี๋ยวแก้เดี๋ยวก็จะเอามาแบ่งปันจ้ะไม่ต้องห่วง ใครดีก็ได้ก่อนไม่ต้องจองหรอกจำไม่ได้ <laughs> ก็ใครที่ติดตามก็ดูไลฟ์ทุกวันอยู่แล้ว ดูคลิปป้าอ้อยทุกวันไม่ต้องท่าไม่ต้องจองจำไม่ได้อะไม่รู้ว่าใครจอง แล้วมันจะเสียคนน่ะนึกไม่ออกนี่โอ้โหเนี่ยลูกหมายนะป้าอ้อยสังเกตนะที่สื่อเข้ามาลูกหมายแล้วเพื่อนๆจะว่าไป รากมันเดินดี รากมันเดินดีกว่าไอ้ชินผ้าอีกนะจ๊ะ ป้าอ้อยว่าไอ้ห่าลูกหมายนี่เมื่อมันโตไวนะเพื่อนๆเนี่ยจะไปว่ามันต้นเล็กกระจี้ลี่กระจี้ลี่ที่ป้าอ้อยบอกไม่ยากทำเลยต้นโหมันเริ่มนึ่งไม่อะไรไม่แต่เนี้ยให้เทียบดูป้าอ้อยก็มาปลูกพร้อมกันเนี่ย เอ้ยมันไอ้นี้เว้ย มันรากมันเดินอ้าวให้ดูเมื่อกี้นะให้ป้าชินภาพป้าอ้อยรากยังไม่เดินดีเท่าลูกไม้เลย ป้าอ้อยว่ามันโตไหวแล้วเนี่ยมันสูงชะลูดชะเลิศดีอันนี้ไก่ นะเป็นลูกไม้ไก่แล้วแต่คนนี้เขาเลี้ยงไก่ทั้งดง โดยมากเขาจะมีไก่ซื้อลูกไม้เข้ามา ทิ้งไปเป็นพัน เนี่ยป้าอ้อยดอกจะบอกว่าดอกบอนซี่ป้าอ้อยบานเยอะแยะเลยนะแต่ป้าอ้อย ไม่ได้ผสมเลยฝนมันตกว่าจะลองผสมเหมือนกันเลย ปลูกไม่ค่อยขึ้นไง ก็เลยไม่ยากผสม ถ้าเป็นทีบางทีตั้งใจก็ไม่ขึ้นบางทีไม่ตั้งใจว่านๆมันก็ขึ้นอู้เหนื่อยกับตัวเอง เดี๋ยวจะทำไว้เอาไว้ค่ายให้พี่ป้านาอาดีว่าใครที่ยากเอาไปปลูกค่ายเป็นดอกไปงั้นแหละ <laughs> แต่เดี๋ยวจะจดไว้ให้ว่าอันไหนป้าอ้อยเอาไอ้พันธุ์อะไรอะไรมาไอ้นี้ อันนี้อะไรนะมนสวรรค์ไงจ๊ะมนสวรรค์มนสวรรค์ป้าอ้อยเอง ที่ผ้าจำได้ป่ะหัวใหญ่ๆแดงเปรตแดงเปรต รุ่นอันนี้ไม่แดง รุ่นเล็กๆนั่นแดง ที่มันอยู่ที่เราผ้าเป็นชิ้นแล้วเอามันไว้ข้างนอกมันแดงเนาะพอเอามาใส่ในตู้มันไม่แดงวะ และไอ้เสื้อมึงมาแมวมาทางนี้เนี่ย มีโอก็ต้องมีแมว ไม่ใช่โฆษณานะพูดตามโฆษณาเขาเฉยๆนี่ต่อไป วันนี้แหละเพลินบันเทิงนะจ๊ะอันเนี้ยป้าอ้อยว่ามันเป็นไก่แก้วตาเสื้อป้าอ้อยนะ เนี่ย มันยับยับอย่างเงี้ย จำได้เพราะป้าอ้อยเคยมีแต่อันนี้ก็ไม่ยากจากการันตี เดี๋ยวให้มันโตก่อน อันนี้ก็เป็นดินซะเยอะไปเดี๋ยวทิ้งหน่อย นี่ข้างล่าง เอาดินมาทิ้งข้างล่างนี้สบายเลย โยนได้ไม่เป็นไรจ้ะ เพราะว่าตรงนี้มันเป็นริมรั้ว เนี่ยป้าอ้อยว่ามันเป็นไก่แก้วตาเสื้อป้าอ้อยนะ มาตั้งแต่บ้านหนูน่ะต้นใหญ่ๆแล้วมันก็ยุบแล้วมันก็ยังไงไปยังไงกันไม่รู้เนี่ยไม่มีชื่อเนี่ยมันจะเป็นเนี่ยแล้วพอแก้แล้วมันจะหยับๆอะที่มันมีเม็ดๆเอ๊ะมันเห็นหรือเปล่าเนี่ย ไม่ใช่แหละป้าอ้อยมองไม่เห็นหรอกนะมันสะท้อน ป้าอ้อยก็นั่งพูดไปงั้นแหละไม่รู้ว่า ในโทรศัพท์นะมันไอ้นี้หรือเปล่า เดี๋ยวพอเสร็จแล้วค่อยเปิดดู นี่ ต่อไปต้นนี้อะไร อันนี้ก็หนุมานอมพระพาชิ้นผ้าเองเจ้าค่ะ ป้าอ้อยผ้าเองเอาดินออกหน่อยเนาะอมเนาะ ไม่ต้องเอาไป ใส่ เวลาเอาออกอ่ะไม่ต้องไปเอาออกจนรากนะให้ดินมันเกาะรากไว้มั้งพี่ป้านาอาเวลาจะขยับกระถาง หรือว่าอยากจะเปลี่ยนดินเข้าอ่ะไม่ต้องไปล้างรากเขาหรอกมันเช่า แต่ถ้าเกิดเราเอาดินเกาะไว้อย่างเงี้ยเขาจะตั้งโดตั้งเด้อย่างเงี้ยไม่เช่าแต่ถ้าเกิดไม่มีดินเกาะรากเข้าเลยอ่ะเขาเช่า แต่เดี๋ยวมันก็ฟื้นแต่นั่นแหละไม่ต้องไปล้างเขาหรอกให้ดินเก่าเขาอยู่มั้ง เปลี่ยนอาหารให้เขาเขาจะได้ไอ้นี้ อันนี้ก็อมพับพานี่ ผ้าเองกับมือจ้ะอันนี้ นี่ไป ตอนนั้นเราซื้อดินมาผสมด้วยไง ดินกระสอบไม่เอาละอันนี้เอาดินใบก้ามปูของเราดีกว่า ได้หนึ่งต้น เดี๋ยวพอเสร็จเราก็จะใส่บ่อนี่แหละจ้ะ พอใส่บ่อนี้เต็มก็เปิดหนาไม่เปิดหรอก ปล่อยมันอย่างนี้แหละเดี๋ยวฝนมันก็ตก แต่ก่อนนะเปิดเดี๋ยวนี้ไม่ต้องเปิดจ้ะปล่อยมันเลยเมื่อวานนี้ให้ป้าตรงเนี้ยให้ป้าปลูกหัวเนี่ยหัวปลูกไว้อย่างนี้แหละอันในกระถางใหญ่ก็คือหัวใหญ่หัวใหญ่จริงๆนะ หัวใหญ่ตามคลิปเมื่อวานอันในกระถางเล็กป้าอ้อยก็ ไอ้นี่ไว้เนี่ย ป้าอ้อยให้ดูเนาะ เนี่ยคือลูกไม้ที่ป้าอ้อยซื้อมาเนาะนี่มันมีลูกอยู่อย่างนี้ด้วยนะเนี่ยป้าอ้อยก็ขยันเปี้ยนเข้าเลื้อยบนเลยแหละไม่ได้ตั้งใจยายก็ไอ้นี้เขาหรอกแต่เขาก็เกิดมาเนี่ยป้าอ้อยให้ไหม มันรากมันดีนะอันนี้อุ้ย อ่ะในเขาก็ไอ้นี้มาแหละ เอาดินออกมั้ง โอ๊ยบนโล่นไส้กางเกง นี่ ไส้เข้าลงไป เนี่ยแหละหมายฟักเดียวกันนะจ๊ะแต่อ้อเป็นคนละนะ หมายฟักเดียวกันเลยนี่เห็นปะ ใส่ไป เดี๋ยวป้าอ้อยจะผสมพันธุ์มั้ง เดี๋ยวเพื่อจะได้มีลูกไม้สวยๆแต่ที่ไม่ยากผสมไม่ใช่อะไรหรอกเพราะว่าป้าอ้อยไม่ค่อยเล่นลูกไม้ด้วยเลยอีกอย่างหนึ่งไม่มีที่ไว้ ตั้งไว้เลย ทำไปเรื่อยๆเหนื่อยก็พัก นี่ก็ลูกไม้นี่ฟักเดียวกันแต่อันนี้มันเป็นนะแข้งเป็นกาบ มันไม่มีใครซื้อก็ไม่เป็นไรหรอกเอาไว้แถม ลูกไม้พอมันโตไปมันไอ้นี้นะน้ำมันเปลี่ยนนะจ๊ะนี่ เสร็จ เอาละจ๊ะนี่มาเดี๋ยวป้าอ้อยก็มีแบบนี้นะจ๊ะเพื่อนๆก็ลองทำดูเนาะ เราลองขยายพันธุ์บอนซี่ของเราโดยการชิ้นผ้าหรือว่ายังไงพี่ป้านาอาก็ลองทำดูพอใส่กระถาง ออกมามันก็จะเป็นกระถางเนี่ยแบบนี้ แบบนี้นี่เห็นปะจ๊ะนี่เห็นปะพอเสร็จแล้วต้นไหนมันเอ็นมันโอนก็ห้าไม้มาค้ำไว้ตั้งไว้ตั้งแค่ต้นเดียวเนี่ยต้นที่ว่าเนี่ยรอดไหมบอนซี่เนี่ยถ้ารอดไหมสูงก็รอดเก้าแสดงว่าบอนซี่เราแข็งแรงดีนะจ๊ะแข็งแรงแล้วเขาจะเจริญเติบโตไหวเนาะเนี่ยเอามาตั้งไว้แบบนี้เนี่ยอย่างอันเนี้ยมันอ้าเราอยู่นอกตู้เราต้องฮุบมันจะ ห้าอันนี้มาไม่ต้องผูกเส้นนั้นแน่นติ้วหรอกนะผูกให้มันร่วมๆแบบว่าเพื่อประคองมันไว้เพราะเดี๋ยวเวลาฝนตกอะมันกระแทกใบมันก็ จะช้ำนะจ๊ะ เดี๋ยวต่อไปเรามาค่ายบอนซี่กันเนาะ ค่ายบอนซี่ต่อนะจ๊ะวันนี้ป้าอ้อยก็จะมีบอนซี่ สวยๆราคา1กระถางละ120 บาทมาฝากพี่ป้านาอาทุกคนเนาะกระถางละ120 บาทนี้ก็คือบางกระถาง โดยส่วนมากจะเป็นบอนยุบแล้วโพจ้ะยุบแล้วโพเป็นไม้แยกนอแล้วก็บางกระถางก็จะมีเป็นฟอร์มกอเลยมีลูกมีเต้ามีอะไรบางกระถางก็คือจะมีแค่ต้นเดียว เป็นไม้แยกนอบ้างแล้วก็ที่ป้าอ้อยรับเข้ามาบ้างอะไรก็ที่มันเฮ้ยนอนกิน <laughs> เดี๋ยวขอโทษ ตามองไม่เห็นนอนเดี๋ยวก่อนจะทำคลิปก่อนเดี๋ยวค่อยไปดูนั่นแหละก็จะประมาณนั้นนะจ๊ะเดี๋ยวป้าอ้อยจะบอกทีละต้น ให้พี่ป้านาอาได้รู้ก็จะได้ไอ้นี้เนาะ อย่างต้นที่หนึ่งอันนี้คือ อะไรวะ ไก่สุพรรณอันนี้เป็นชิ้นผ้าป้าอ้อยเองแต่ทำไมเมื่อมันติดด่างมีให้ดูนี่ไก่สุพรรณนะจ๊ะเพื่อนๆเนี่ยป้าอ้อยผ้าออกมาไม่รู้ว่าจะแพงหรือไม่แพงไม่รู้แต่มีซ่องต้นในหนึ่งกระถาง120 บาทจ้ะ120 บาทเนาะไก่สุพรรณ กระถางที่หนึ่งมาแล้วทุกกระถาง120ทุกกระถางก็จะมีแค่กระถางเดียวนะจ๊ะไม่มีซ้ำเพราะฉะนั้นใครอยากได้ต้นไหนต้องให้ไวให้ไวต้นที่ซ่องลนพักอันนี้บอน ยุบหัวแล้วก็โพ่จ้ะนี่ กัดซี่มาเห็นป่ะจ๊ะมีหูใต้ใบลนพัก120 บาทเหมือนกันจ้ะอันนี้บอนยุบและโพ่อันนี้ยุบและโพ่จะบอกนะจ๊ะ ป้าอ้อยก็ไปรับเข้ามานั่นแหละเข้าเลี้ยงไว้ไปรับเข้ามาเนี่ยเขาก็ปูเมื่อป้าอ้อยป้าอ้อยก็ไปขุดมาเอามาใส่เนี่ยแหละแล้วก็เอามาเลี้ยงต้อยเนี่ยพอจนโตขนาดนี้ ไม่ต้องท่ามาหัวแค่ไหนมันก็มีเท่าลูกมะยมลูกมะยมลูกเชอรี่อะไรอย่างเงี้ยมันไม่ถึงขนาดลูกมะเขือเนาะ เราให้ฟังเพราะว่าป้าอ้อยอันนี้ป้าอ้อยไปหยิบเข้ามาแล้วก็มาเลี้ยงต้อยอันนี้ของป้าอ้อยเองผ้าอันนี้จองถนน นี่ไม่ได้ผ้านะอันนี้เมื่อจะเป็นแยกนอกหรือผ้าวะลืมไปแล้ว นั่นแหละแต่ของป้าอ้อยอันเนี้ย120 บาทจะจองถนนเนาะนี่ ป้าอ้อยจำได้นะบางคนบอกว่าโอ้ทำไมแกจำได้ก็ทำไมจำไม่ได้ก็ทำกับมืออันไหนสื่อก็สื่ออันไหนผ้าจำได้อยู่แล้ว อันนี้เรือนล่วงจ้ะอันนี้ไม้แยกนอนี่อันนี้ก็รับเข้ามาอันนี้ต้นแม่อันนี้ลูกแล้วก็มีลูกน้อยโผล่มาอีกแล้วเห็นไหมจ๊ะเรือนล่วงเป็นบอนเก้าที่น่าสะสมยิ่งแก่ยิ่งสวยนะเรือนล่วงเนี้ยใครไม่มีสะสมซะ ไม่ค่อยเจอแล้วนะจ๊ะไม่ค่อยเจอ ต้นนี้ศิลาเพชร ศิลาเพชรต้นนี้120เหมือนกันจ้ะนี่ต้นใหญ่ไฟกระพริบนี่ให้มีรอดสีเขียวอันนี้ก็เป็นไม้แยกนอ เหนื่อย ที่เหนื่อยนี่ไม่ใช่อะไรมันก็นั่นแหละเปลี่ยนกระถางเสร็จก็มาทำ อันนี้ก็คือพระยาพันวังอันนี้ก็พันวัง120เป็นไม้ที่ยุบแล้วก็โพ อันนี้น่าจะเป็นที่ป้าอ้อยเอฟเข้ามาแล้วค่ายไม่มีใครซื้อเพราะว่านี่ไง เชือกยังอยู่กันนี้เลยซ่องรอดไหมนี่ ก็คือรอดไหมอันนี้คือรอดเก้ามันยังอยู่ในนี้เดี๋ยวผูกเข้าไว้ด้วยกัน ผูกไว้ ต้องผูกจะบอนนอกตู้แต่ไม่ต้องไปผูกแน่นให้มันนั้นกันเพราะว่าเดี๋ยวรอดมันแทงขึ้นมามันจะไม่มีที่มันจะม้วนเพราะว่าเดี๋ยวฝนมันกระแทกนะจ๊ะเวลาฝนตกเนาะนี่มีรอดไหมนะจ๊ะพันวัง120 บาทเหมือนกันจ๊ะพันวัง ต่อไปอันนี้บอนแยกนอเลกาซี่ เลกาซี่เป็นบอนเทพบอนนี่แหละที่เข้ามือนี้แหละ แต่ก็จะมีค่ายมีรอดไหมนะจ๊ะอุ้ยมีรากโพด้วยเนาะป้าอ้อยก็รับเข้ามาแต่กระโดดไม้จะเป็นบอนแยกนอทั้งหมดนี่เลกาซี่120 บาทนะจ๊ะ120 บาท ห้ามว่ามันสวยไหมป้าอ้อยจะบอกใบหน้าตึกเลยนะแล้วต้นแม้มันใบหน้าใหญ่ๆสวยๆนะไอเลกาซี่นี่ จะว้าไปไอบอนไม้เทปก็โอเคอยู่อันนี้ยักษ์กุมภกัน อันนี้กุมภกันนะจ๊ะนี่อันนี้เป็นไม้หัวโพ่พึ่งยุบป้าอ้อยก็รับเข้ามาเหมือนกันนี่แหละในดินแบบนี้ไปแคะเข้ามาแล้วนี่มีลูกมีนอแล้วก็เห็นไหมป้าอ้อยเลี้ยงแทงรอดไหมมาซ่องรอดแสดงว่ามีซ่องต้นหัวเท่าไหนป้าอ้อยก็ไม่รู้แต่รู้ว่ามันคือกุมภกัน120 บาทจ้ะ120 บาท ยักษ์กุมภกัน นางกิรินีเทวีนี่ก็เหมือนกันจ้ะขุดมาจากดินเข้าเหมือนกันนี่ต้นแม่อันนี้ลูกออกจากแม่นี่เห็นป่ะจ๊ะนางกิรินีเทวีป้าอ้อยมาเลี้ยงต้อยไว้เนาะ นี่แหละเพิ่งจะเอาออกค่ายวันนี้แหละไปขุดมาจากดินเข้าฟังไว้ไง120เหมือนกันจ้ะนี่ก็เหมือนกันไปขุดเข้ามาอันนี้เทพเทวานี่เทพเทวา ถามว่าป้ายไหมว้ายอันนี้อ๋อนึกว่านอน ป้ายมาหน่อยนึงจ้ะเนี่ยแต่ต้นแม้เขาป้ายสวยอยู่นะ ป้ายสวยอยู่นี่รู้เข้าเพิ่งป้ายมานิดเดียวอันนี้ก็เป็นบ่อนยุบหัวไปขุดมาจากดินเข้าแล้วก็มาเลี้ยงต้อย120 บาทเทพเทวานะจ๊ะต้นนี้เทพเทวาเนาะ ต้นนี้อีกเจ้าหนึ่งอันนี้ก็คือเป็นนอแยก เดี๋ยวก่อนอ๋ออันนี้มณีวาสนาอันนี้เป็นบอนเทพ120 บาทบอนเทพนะจ๊ะเห็นปะมีด่างมีป้ายครอบอย่างนี้แหละอันนี้ไม้แยกนอนะจ๊ะ120 บาทมณีวาสนา ป้าอ้อยเคยได้ยินอยู่นะว่ามันสวยอยู่นะเนี่ยแต่มันก็สวยจริงๆต้นแม่ของป้าอ้อยก็มีสวย อันนี้เอฟมาสัทธาซูน ยักษ์หน้าแดงสัทธาซูนเนี่ยพอฝนให้ป่ะถ้าเราไม่ขำเนี่ยฝนมันตกดีว่ามันอยู่นอกตู้มันก็เอ็นไปเอ็นมามันมีลูกนะอันนี้ไม่ใช่ใบเบี้ยหนึ่งต้น120 บาทจะยักษ์สัทธาซูนอยากใส่ตรงไหนได้ใส่ตรงนี้ ต่อไปอันนี้ก็เอฟมา อันนี้วังทองวังทองใบยาวนี่ เห็นเปล่ามันไม่กว้างไงวังทองไม่ใช่ปราสาททองพูดไปเลย120 บาทจะปราสาททอง120เพื่อนๆเห็นชัดไปเนี่ยแต่ป้าอ้อยมองไม่ชัดหรอกเพราะว่า มันสะท้อนแสง120ต่อไปอันนี้ก็ฝีมือป้าอ้อยเองผ้า ชิ้นผ้าอันนี้ลาหู้อมจันทร์ให้มาสวยด้วยมีหู้ด้วยนะมีหู้ด้วยนะลาหู้อมจันทร์ป้าอ้อยให้มา บอกแล้วฝีมือนี่ดูสิทำไมไม่รู้ก็ตัวเองพูดเอง จำได้ชิ้นผ้าไว้6-7 ชิ้นได้ช่องต้นลาหู้อมจันทร์ เก่งจัดประหลัดบอก <laughs> ไม่ต้องขำมาหรอกเดี๋ยวขำตอนห่อเพื่อไข่ซื้อนี่ขนาดนี้แล้วไม่สวยเอามากาววงไม่สวยวะ ป้าอ้อยไม่มีต้นใหญ่เลยนะเราหูอมจันทร์ไม่ได้ไอ้นี้นั่นนะต้นน่ะมันไม่สวยอะที่เอฟมานะมันไม่เหมือนเขาป้าอ้อยที่ผ้าเนี่ยเนาะ มันชัดเนี่ยสมมติว่าของเขาไม่สวยแต่ป้าอ้อยก็เอฟมานั่นแหละแล้วทีนี้ว่ามันใหญ่มันสวยดิมันสวยวะ ลาหูอมจันทร์120 บาทจ้ะไว้ตรงไหนไว้ตรงนี้ ต้นนั้นเราจะว่าจะไว้ทำผันนะมันใหญ่แต่มันไม่สวยมันผู้ก็ไม่มีใบก็ยาวๆไงมันไม่ให้มันกลมเลย อันนี้อ้าวฝีมือแล้วละจ้าอินทรชิตหน้าทองอันนี้ผ้าเองยุบเองแล้วก็โผล่มาเองไม่มีใครค่อยซื้อเท่าไหร่เลยอินทรชิตทำไมอ่ะมันสวยดีจะตายนี่รอดไม้แทงแล้วนะจ๊ะ120 บาทเปิดน้ำมาขนาดนี้เมสซี่ชมพูมาแล้วจ้า120 บาท อันนี้จอมทัพจอมทัพบอลเก้านะบอลนาซาส้มมีแม่มีลูกหนึ่งกอ120 บาทมาแยกนอกนะจ๊ะแยกมาจากแบบกอใหญ่ๆเลย120จอมทัพ โอ๊ยโอ๊ย อันนี้บอลเอฟเข้ามา ด้วยเดี๋ยวก่อนไม่กล้าจับกลัวเจอนอน มันชอบกินนะนั่นมันกินไปอีกแล้ว <laughs> ห้าก็ อันนี้อมพับพาจะดูลักให้ดูละ อันนี้แม่อันนี้ลูก120 บาทดูลัก เลี้ยงจนลูกออกละซื้อสักทีเฮ้อ120ป้าอ้อยใส่กระถางใหญ่ไว้3-4 ต้นเลยนะอมพะพานี่มันจะห่วงอยู่ในช่วยด้วย120 บาทจ้ะ เอาละวันนี้ป้าอ้อยก็มีนี่แหละเรื่องราวดีๆของการย้ายบอนซี่เนาะป้าอ้อยใครที่เพิ่งจะเข้ามาช่องป้าอ้อยป้าอ้อยก็จะทำบอนซี่ แบ่งปันพี่ป้านาอานี่แหละแต่ว่าป้าอ้อยก็จะเลี้ยงนอกตู้พอในตู้ป้าอ้อยก็จะใส่กระถางที่4 นิ้ว พอเสร็จแล้วป้าอ้อยก็จะมาใส่บ่อเนี่ยมาเรื่อยๆพอต้นไม้สวยป้าอ้อยก็จะมาแบ่งปันเพื่อนๆประมาณนี้เนาะแล้วเพื่อนๆที่อยู่ทางบ้านใครอยากทำแบบตามป้าอ้อยบ้างก็ได้ผิดบ้างถูกบ้างเป็นครูทำไปเถอะทำไปเรื่อยๆชิ้นหัวมันใหญ่เราก็ผ้าให้มันได้ชิ้นใหญ่ๆไปเอาชิ้นเล็กไม่ต้องให้มันไปเป็นฝ้อยนะก็จะเอาไปทำอะไรเยอะแยะ <laughs> หัวหนึ่งผ้า10 ชิ้นได้5 ชิ้นก็โอเคแล้วมันก็จะได้มีต้นนู้นต้นนี้สวยๆอย่าไปลบมาก เอาเรื่อยๆเราแม่ค้าแบบนั้นอย่างนี้แหละแม่ค้าตามสบายสมัครเล่น ผ้าชิ้นเท่าบ้านนะ <laughs> ให้มันโตใหญ่ๆ เอาเลยจ้ะสุดท้ายนี้ป้าอ้อยฝากเพื่อนใหม่ที่เพิ่งแวะเข้ามาฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าอ้อยด้วยนะจ๊ะขอบคุณเพื่อนเก่าขอบคุณกัลยาณมิตรที่น่ารักทุกคนเนาะที่ให้การสนับสนุนป้าอ้อยตลอดมาเรื่อยๆเลยป้าอ้อยดีใจนะจ๊ะดีใจจริงๆเนาะแล้วโอ้โหใครที่แบบสร้างแล้วก็กลับมาสร้างอีกชมว่าต้นไม้ป้าอ้อยดีพาลูกพาหลานมาก็ป้าอ้อยก็พยายามทำคลิปให้เห็นว่าป้าอ้อยทำแบบนี้อย่างนี้เพื่อให้พี่ป้าน้าอามั่นใจไงจ๊ะว่าป้าอ้อยทำแบบนั้นแล้วข้องป้าอ้อยก็ตรงปกทุกต้นต้นไหนคือได้อันไหนก็คืออันนั้นไม่มีการเปลี่ยนจ้ะอาจจะเปลี่ยนนิดหน่อยเวลาไปถึงพี่ป้าน้าอาแบบใบเรื่องใบอะไรอย่างนั้นก็ช่วยไม่ได้นะจ๊ะต้องเข้าใจเนาะ เวลามันคนส่งอ่ะมัน มันต้องมีการไอ้นี้อยู่แล้ว พืชมันต้องคายน้ำใบก็ต้องเช่าต้องอะไรแต่พอเพื่อนๆไปถึงก็แค่ตัดใบทิ้งแช่น้ำไว้เดี๋ยวเขาก็จะงอกกลับมาสวยเหมือนเดิมนะจ๊ะสุดท้ายนี้ขอให้เพื่อนทุกคนจงโชคดีมีความสุขนะจ๊ะวันนี้ป้าอ้อยขอจบคลิปเพียงแค่นี้สวัสดีจ้า